ซุปตาร์พาฟิน เมื่อไตเติ้ล กิตติภัคผู้กำกับแห่งไดอารี่ตุ๊ดซี่ อยากเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าแบรนด์ดัง comme des Garçons
พี่พี่กี้เคยเห็นช้างที่ใช้งวงถ่ายวาดรูปได้ไหม
ดิฉันไม่ค่อยเห็นนานแล้วสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะไม่ต้องจบแล้วค่ะกลัว
สอดเข้ามาในประตูแล้วแล้วเราก็
สอนอะไรอะสอนอะไรไปเถอะ
จะขายเก่งขายเฮงรับตรุษจีนแค่ไหนในซุปตาร์พาฟิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบเราสองคนในรายการซุปตาร์พาฟิ
พาเฟน
นวันนี้เธอมาดูแลแทนคุณพี่ธัญญา
ก็คุณพี่ธัญญาไปถือกล่องม่วงๆอะไรอยู่แถวตรงไหนย่า
ไม่วันนี้เขาทำกับข้าวให้สามีจ้ะ
อ๋อเขาก็เลยไม่ว่าง
ดูแลสามีลูก
คุณแม่ในสคริปต์บอกว่าวันนี้เรามีนัดกับชายหนุ่มชื่อไตเติ้ลดีเจไตเติ้ลว่างั้น
ใช่ดีเจคนนี้เนี่ยนะฮะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากนอกจากเป็นดีเจแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้กำกับเป็นผู้กำกับก่อนมาเป็นดีเจ
อืม อุ้ยได้แล้วแล้วก็เขาเป็นดีเจชายหนุ่มใช่ไหม
เออ ใช่แล้วตอนแรกเป็นชายหนุ่มตอนนี้ก็เป็นอย่างดิฉัน
เปิดแผ่นป้ายเหรอ
ก่อนที่จะพบคุณไตเติ้ลตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เกสรวิลเลจค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นลานกว้างนะคะเราสามารถที่จะถ่าย TikTok แล้วก็ทำการแสดงอะไรได้เลยแล้วก็ชุดที่เราใส่อยู่สวยงามด้วย
ใช่
comme des Garçons ค่ะ
ใช่ค่ะเอาของอาหารเลิศมากนะฮะ กลับมาที่ซุปตาร์พาฟินของเรานะฮะแขกรับเชิญของเราซุปตาวันนี้คือดีเจไตเติ้ลครับผมสวัสดีครับไตเติ้ล
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ปกติ
คุณผู้
พ่อ
เราไม่เคย
ชมพูดว่าอ๋อคนนี้นี่เอง
เออ
แต่ว่าสถานะล่าสุดนะคะล่าสุดนะวันนี้มกราคมไม่ได้เป็นดีเจแล้ว
ค่ะ
อุ๊ย
นะคะ
อุ๊ยเป็นผู้กำกับอยู่สนไหนจ๊ะสนไหนจ๊ะ
กำกับซีรีส์หลายเรื่องมากมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้
ก็คือไดอารี่ตุ๊ดซี่หนึ่งเรื่องถ้วนแต่มัน
หนึ่ง
หนึ่งเรื่องท้วน
มีสองภาค
พูดซะพูดซะเสียเซลล์
แต่ว่า แต่ว่าเขียนบทอะไรเรื่อง
อ่าอ่า
อ๋อเขียน
ค่ะ
อ่าเขียนบทหลาย
บทเหมือนกัน
ก็เขียนบทก็ที่คนรู้จักดีก็เนื้อคู่
เรื่อง
เออมีมีบางวูบบ้างไหมคะว่าอยากจะมาเป็นนักแสดงเอง
สอดแทรก
ก็อย่างที่น้ำตากามเทพอะค่ะก็เขียนให้ตัวเองเล่นไปเลย
อ๋อ
เขียนไปแล้วก็คูณในส่วนของราคา
ไม่แต่
หนึ่งเขียนบทสองกำกับเองแล้วก็ในส่วนของราคา
หนึ่ง เพราะเรา เราก็พยายามเราก็จะเอาตัวเราอีตุกติ๊กไปในทุกฉาก
แต่พี่ไตเติ้ลเนี่ยนะก็
ค่ะ
พี่ไตเติ้ล
อยากเป็นพี่ไตเติ้ลเนี่ยพี่ตอตอนเนี่ยก็อยากเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนกัน
ใช่ตอนเด็กๆตอนเด็กๆ
ประกาศข่าวจริงจังหรือว่าประกาศข่าวบันเทิงหรือว่าประกาศข่าว
จริงจังเพราะว่าเขาถึงขนาดดัดฟันเลยนะแต่ก่อนฟันแต่ก่อนฟันเป็นยังไงฮะ
ประกาศนึกว่าตามตามไปเรียน ก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนคางพระจันทร์นะคะนางจะยื่นยื่นออกมา
ชอบตรงที่ตอบด้วยอะค่ะ
ละ แล้วสุดท้ายได้ได้ได้ทำจริงๆไหมคะ
ไม่ได้ทำค่ะจับไปก็เท่านั้นนะคะ
ให้ทำตรงนี้เลยเป็นผู้ประกาศสามคนเลยเลย
สิ
ประกาศข่าวอะไรดีครับ
ก็คือประกาศข่าวเกี่ยวกับว่าเออ เอออุ้ยไม่ได้เตรียมข่าวมาแต่ว่า <laughs> พลายธันวาวาดภาพพลายธันวาสามารถใช้งวงแล้วก็วาดภาพที่ฉันอ่านมาเมื่อวาน
เออ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซุปตาร์พาฟินนะคะกลับมาเจอกันเช่นเคยกับข่าวรอบโลกนะคะวันนี้มีเรื่องราวของพลายธันวานะคะ
ใช่ค่ะพลาย December
พี่กี้เคยเห็นช้างที่ใช้งวงถ่ายวาดรูปได้ไหม
ดิฉันไม่ค่อยเห็นนานแล้วสิบกว่าปีแล้ว
ไม่เห็นนานแล้วเหรอคะ
แล้ว
คุณแม่ ข่าวนี้ต้องจบแล้วค่ะกลัว
คุณคะเฟซชิลเฟซชิลทะลุค่ะ
เป็นข่าวโป๊ะ
เป็นข่าวชาวบ้าน
เวลาที่คุณเขียนบทแต่ละทีเนี่ยคุณจะแบบซีเรียสเครียดมากคุณจะแบบเต็มที่กับมันมากจนคุณเป็นริดสีดวงตรงนี้เป็นก้อนยาลงมา
ใช่ใช่
ขออินเสิร์ตภาพนั้นได้ไหมคะเก็บภาพไว้ไหมคะ
เก็บภาพไปไหมรีวิวได้ไหมคะ
คือถึงกับจะต้องต้องนั่งบนห่วงยางไหมคะยังไม่ต้องขนาดนั้นนะ
ดิฉันว่าคุณไม่น่าเครียดเรื่องเขียนบทหรอกคุณน่าจะทำอย่างอื่นแล้วล่ะ
เวลาเขียนบทอ่ะคือคนที่เขียนบทจะรู้จริงๆว่า
อ๋อนั่ง
เราต้องนั่งนานมากพี่อ้นพี่เอกกี้แล้วบางทีเวลามันเขียนมันอยู่ในภวังค์มันไม่ได้ออกไปทำอะไรเลยอ่ะมันนั่งทั้งวันนะคะแล้วหนูคิดว่ามันมันเป็นสาเหตุนี้เพราะทุกครั้งอ่ะที่เขียน
จ้ะ
อืม
บทแบบเวลาซีเรียสอ่ะสถิติดวงมาทุกที
เอาเหรอ
ลิซี่มาเลยแล้วหนูต้องไปหาหมอตลอดเพราะว่ามันก็จะเจ็บ
เคยมีผู้ชายมาจีบนะฮะนานนับเดือนเขียนจดหมายเขียนจดหมาย
นานนับเดือนเกลียด
เราไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าคนที่เขาอยู่ตรงข้ามห้องเราเหมือนเขาชอบเราโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเขาชอบเราอ่ะวันดีคืนดีอ่ะมันก็มีเหตุที่เขาเข้าใจผิดว่าเรามีแฟนแล้ว
อืม
อุ้ย
ในกล่องจดหมายที่คอนโดอ่ะก็มีจดหมายเขียนว่า
อืม
มาเสียบไว้
ใช่มาเสียบไว้แล้วคือก็เขียนไว้ว่าโอ๊ยแบบมีแฟนแล้วเหรอครับคือผมแบบแอบชอบมาตั้งนานแล้ว
นี่พี่เติ้ลก็เขียนว่าคุณเป็นใครมาจากไหนถ้าคุณส่งจดหมายนี้ให้อีกสิบแปดคนคุณจะร่ำจะรวยจะเฮงจะ
โอ้ยไม่ได้งานบุญ
ลูกโซ่ ลูกโซ่
คือตอนนั้นมันมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเราทนไม่ไหวแล้วคือเขาเริ่มแบบสอดเข้ามาในประตูแล้วแล้วเราก็
เออ
สอดอะไรอะสอดอะไรใบเกิดสอดอะไรอ
สอดอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ะ
สอดใต้จดหมายสอดจดหมายใต้ประตู จนเราไม่ไหวแล้วก็คือแบบอ่ะงั้นมามาเจอกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นว่าเขาไปเดทกันพอเจอเรา
แล้วก็คือได้เจอ สานต่อมา
ไม่ไม่ได้อ่านต่อเพราะว่า
อ๋อเราก็ไม่ได้ชอบ
ใช่เหมือนเราก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจที่ได้รู้จัก
อ้าว
เคยขี่จักรยานนะฮะคว่ำเกือบเสียโฉมเพราะผู้ชายซึ่งมีคลิปด้วย
ก็ไปทริปที่ปรากค่ะกับเพื่อนก็เพื่อนเพื่อนชนีเพื่อนสาวแล้วคือที่นู่นอ่ะผู้แบบฝรั่งอะไรเงี้ยเวลา summer เขาก็จะถอดทรงถอดเสื้อวิ่ง
อ่ะจริง
หืม
โอ้โห
มันยังไง
คือเวลาเราขี่จักรยานอย่างเงี้ยอีมือขวาก็อีก
เข้าใจเลยอะ
ก็ก็สตาร์แล้วพอนางอย่างเงี้ยมันก็อ้าใช่ไหมเราผ่านเขาเสร็จปุ๊บก็คือจังหวะนั้นแหละค่ะนี่นี่พวกหล่อนนะพลาดของดีแบบปะแล้วก็กล้องอ่ะมันก็กึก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 แล้วก็ลงพื้นเลยแล้วก็เสียงไม่กรี๊ด
แวว อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วหน้าเรา
ใช่
และตัวเราหน้าเราเป็นยังไง
หนูก็ไปเลยไปเลยค่ะไปเลยคือล้ม
ล้มลงไปเลย
แล้วคุณเขาล่ะ
ไปเลย คุณเขาคุณเขาไปแล้วคุณเขาก็ไม่ได้สนใจแต่หนูว่า
ไม่อยู่ที่เกิดเหตุอืม
อ่ะจริงไหมที่คุณเคยรักษาอาการแผลไฟไหม้เพราะอาการนิ้วล็อก
ตอนไปรักษานิ้วล็อกอะค่ะคือไปหาแพทย์แผนโบราณเพราะว่ามีคนแนะนำว่าให้ไปฝังเข็ม
โอ้
ฝังเข็ม
ใช่แล้วส่วนหนึ่งในการรักษาพี่เอกกี้พี่อ้นคือเขาจะให้เอาเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะความอุ่นของธูปแบบมาทำให้เหมือนเส้นเลือดตรงเนี้ยกล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย
ค่ะ
คลาย
ก็อุ่นมันใช่ไหมแล้วไม่เห็นร้อนเลยอะกลัวไม่หายเติมไฟ
สุมไปสุม
ดิฉันนึกว่าเอาธูปจี้
เติม
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
ไปไปแล้วไง
นี่คือจำใจ
ลุกขึ้นแจ่มจ้า
ไฟไหม้
มันคือแผลไฟไหม้ระดับหนึ่งพี่อ้นเอกกี้
โอ้
ก็เอาออกมาแล้วอ่ะ
ก็ใกล้จะลึกแล้วอะ
ใช่พอเอาออกมาแล้วฉันว่าก็
มันเป็นเรื่องใหม่แล้ว
มันเป็นเรื่องใหม่
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
นิ้วล็อกอ่ะไป
ทำไงอะ
หนึ่งเรื่อง
แล้วมีอีกมีเรื่องในซาวน่า
อะไรอีกอะ
คุณเติ้ลเนี่ยนะคะเขาปลงสังเวชได้ที่ซาวน่า
คือมันจะมีซาวน่าเฉพาะทางของ
ใช่เฉพาะเฉพาะผู้ชาย
ช็อปช้อปปิ้งช้อปปิ้งกริ้งในนั้น
ใช่ช้อปปิ้งกิจสีในนั้น
ขอดูกล้องวงจรปิดได้ไหม
ตอนนี้ไม่
ดิฉันไม่สามารถจะนึกโลกนั้นได้จริงๆก็คือเดิน
แล้วนี้ก็คือเดินกันไปเลยแล้วก็ผ้าเช็ดตัว
ใช่รุ่นน้องเนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศหนึ่งแล้วก็ชวนไปแล้วเขาบอกว่าต้องไปเปิดหูเปิดตาเพราะปกติเขาไม่เคยเลยอะไรเงี้ยก็เป็นการเปิดหูเปิดตาที่โอ้โห
อืม
มันเป็นเจ็ดชั้นนะพี่โอนี่ไปแผนกไหนก็ช้อปปิ้งกัน
อย่างเสรี
อย่างเสรีประชาธิปไตยเบิกบานมากในนั้นลงมารอรุ่นน้องเลยว่าเออพอแล้วจะกลับโรงแรมแล้ว
แสดงว่าเยอะไป
อะไรที่เยอะไปเราไม่
ใช่
มันมันแค่พอเซ็กซี่ก็พอแล้วแต่นี่เยอะไปมันเลี่ยนไง
ชอบ
ใช่มันมันเลี่ยนมันเบอร์นั้น
เราก็เลยปล่อยวางเลยในในในตรงนี้ที่ฟังนี่เรารู้สึกว่าเราอยากปลงสังเวชหรือเราอยากจะไปเซ็กซี่หน่อย
อยากให้เซ็กซี่หน่อย <laughs> เพราะว่าเราเรียบร้อยไปนานนะเราก็อยากจะแรดบ้าง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้โควิดหายก่อนให้ให้บรรยากาศมันไม่ชื้น แห้งๆแล้วแม่ค่อยช็อปเนาะ
วันนี้มีหนึ่งความฝัน
ใช่อันนี้เป็นแบบช่วงที่ผ่านมาเลยก็คือเป็นคนชอบซื้อของชอบช้อปปิ้งชอบเดินห้างคือสิ่งอยู่ในห้างมากถ้าไม่บ้านก็ที่ห้างอยู่แค่เนี้ยค่ะ
อืม
เท่านั้น
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามีอาชีพหนึ่งที่เราสนใจเพราะว่าก็คือพนักงานที่เขาอยู่ประจำตามร้านต่างๆใช่เพราะว่าเราช็อปจนเราแบบบางคนก็เหมือนเป็นเพื่อนเราแล้วอะ
ที่เขาคอยแนะนำนู่นนี่นี่
วันนี้จะให้เติ้ลนะครับเป็นพนักงานขายของแบรนด์เนมนะครับ และวันนี้เราได้เชิญคุณ Dream นะฮะ sales supervisor นะฮะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพนี้นะครับ พนักงานขายของแบรนด์เนมนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ Dream
คุณรี ค่ะพี่ดิมสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ พี่ดิมขาขายเนี่ยค่ะแบรนด์เนมเนี่ยนะคะมันยากไหมคะ
ไม่ไม่ยากนะครับจริงๆมันเริ่มต้นจากความชอบของเราแล้วก็แบบรู้สึกว่ามีใจรักในการบริการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องมีความรู้เรื่องแฟชั่นไหมคะหมายถึงว่า
โอ้
มีมีครับมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้ามาอยู่กอมคุณก็ต้องต้องมีจัดเต็มอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉูดฉาดหน่อยอ่ะ ใช่ไหม
กฎระเบียบของพนักงานขายเนี่ยมีอะไรบ้าง
แค่คุณมาตรงต่อเวลาแล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับว่าตัวเองจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวให้ train พี่เติ้ลดีกว่า
ได้เลยครับ
นะฮะในการที่พี่เติ้ลเนี่ยมีความฝันอยากเป็นพนักงานขายในวันนี้
อืม
ตอนนี้เนี่ยภารกิจที่คุณเติ้ลต้องทำนั่นเองนะครับ จะต้องจัดสินค้าของกอมเดกซองนะฮะเข้าชั้นสินค้าให้ถูกต้องภายใน สาม นาทีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจัดสินค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องทำการขายนะฮะให้ลูกค้าพอใจอย่างบ้าคลั่ง
อุ้ยพี่เติ้ลเร็ว ลูกค้าพอจะอย่างบ้าคลั่ง
ใช่ ก่อนที่จะทำภารกิจต้องมีการเตรียมตัวเปลี่ยนชุดใช่ไหมฮะ
มีครับเตรียมชุดไว้ให้คุณเติ้ลแล้ว
โอ้ยเติ้ลอ่ะ
เอาอะไรเมื่อกี้พี่ดีบอกว่าอันนี้
อยากใส่แบบนี้
อ่ะคุณจะชุดไหนคะ
ดีไหมคะ ดิฉันเอง
เฮ้ยเอาชุดไหนคะเลือก
ได้ไหมได้ไหมคะ
ได้ได้ได้คุณเติ้ล
อ่ะได้ได้
อันนี้น่ารักนี่น่ารักใส่ใส่
เออเอออ่ะไปค่ะพี่เติ้ล
ไปค่ะ ไปค่ะคุณดีพาไปเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ
ค่ะงั้นน้องดีมสอนพี่หน่อยว่าต้องอย่างอันนี้คืออะไรอะคะอัน
อันนี้คือกระดาษพับผ้าครับอันนี้เป็นวิธีช่วยสำหรับคนที่แบบมือใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างคุณเติ้ลเนี่ยอะครับแค่วางลงตรงนี้ครับ
อ่า จ้ะ
โอเค แล้วก็ดึงหัวใจให้ตึงแล้วก็ดึง
อือหือ
นี่แล้วก็พับชายนิดนึง
พับชายก่อน่
ใช แล้วก็คุณเติ้ลก็ดึง
ชายขึ้น
ใช่ เห็นไหมของดิมมันจะตึง
เออใช่ใช่ก็ตึงอยู่นะของพี่ก็ตึงนะ
อ่ะตึงอ่ะตึงได้ได้ได้แต่คุณก็ค่อยมาตบเอาโอเคแล้วก็ดึงผ้าออกมา
อ่าดึงนี้กระดาษนี้ออกมา
ดึงใช่ครับโอเคแค่นี้
แล้วเราก็เสียบป้ายมา
ใช่
โอเคโอเคซึ่งภารกิจคือพี่จะต้อง
พับผ้าทั้งหมดห้าตัวในเวลาสามนาที
เอาเลยนะคะไปค่ะ จึบ
ใช่
ดึงกระดาษออก
ใช่ครับ แล้วก็พับ อ่าอันนี้พอได้ครับเดี๋ยวให้ไปจับอีกทีนึง
ตัวแรกค่ะ
อย่าวางแรง <laughs> เดี๋ยวเราจะ
อย่าวางเสื้อผ้าแรงนะคะ
อย่าวางแรงเดี๋ยวเราจะเสียใจว่ามัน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 เบี้ยว ยากไหมครับ
ก็มันมีเวลาจำกัดละค่ะแค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ เงือบ เงือบ
ได้ไหม
หนึ่งสองแตนการพับเสื้อกอมเดอะกระซองของดิฉันนะคะผ้าที่เราพับทั้งห้าตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปไว้ที่
เชลด้านหน้าครับของร้าน
เพื่อจะเป็นการเรียกลูกค้าเข้ามาซื้อนะคะตามมาเลยค่ะ
เอาอันนี้ช้อนเข้าไป
แล้วก็ดึงออกใช่ไหม
ใช่ใช
ปึ๊บ่นี
แล้วก็มาจับกองอย่างนี้เห็นไหม
่ นี่นะคะฝีมือการพับของดิฉันเองนะคะ <laughs>
ครับพับผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพาคุณเติ้ลไปขายของกันดีกว่า
ได้ อ่า
สวัสดีครับ
นี้
อันนี้อะไรอะครับ
เออ
อันนี้เป็นเหมือนกางเกงกระโปรง
กางเกงขาสั้นที่มันเป็นมีความเป็นกระโปรง
อันนี้ใส่สบายนะเป็นผ้าโพลีซักน้ำสะบัด
อืม
ไม่ชอบเอวอย่างนี้อะค่ะ
สะบัดได้ ไม่ค่อยชอบเอวยางยืดเหรอครับ
เอาไม่ชอบเป็นยางยืด
อืม
มีอันนี้นี่ไม่ใช่เอายางยืดนะคะเป็นสวมแต่ว่านี่ก็น่ารักนะคะ
อยากจะลองรองเท้าด้วยอะ
เมื่อกี้นี้รองเท้าเดี๋ยวนะ
รองเท้า
เดี๋ยวไปดูให้
ได้ครับ
ช่วยรีบให้หน่อยได้ไหมครับพอดีเดี๋ยวต้องรีบไป
อ๋อได้สักครู่นะคะ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ลองสีนี้ไหมคะสีนี้น่ารักลองไหมคะลองก่อนไหม
ผมว่าไม่น่าทันแล้วอะครับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาใหม่แล้วกัน
งั้น
อ่าโอเคกลับมาใหม่นะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เขารีบเขารีบเขารีบ
กับรีไม่เป็นไรครับ
พอได้ลองมาทำจริงก็รู้สึกว่ามันมีรายละเอียดบางอย่างทุกขั้นตอนกระบวนการคือเขามีการใส่ใจในรายละเอียดว่าอย่างแบบหัวใจต้องตรงกันความตึงของผ้า การจัดวางเนี่ยซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าเราจะไม่สามารถตัดสินอาชีพไหนได้เลยว่าอันไหนยากอันไหนง่ายจนกว่าเราจะได้ลองมาเป็นเขาหรือลองได้มาทำจริงๆค่ะ
สรุปภารกิจวันนี้ของพี่เติ้ลนะคะ สำเร็จค่ะ
วันนี้ขอบคุณซุปตารับเชิญของเราด้วยนะฮะดีเจไตเติ้ลครับผม
ขอบคุณค่ะดีเจเติ้ลขอบคุณพี่ดิมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะสัปดาห์หน้านะฮะอยากฟินกับซุปตาท่านไหนนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
inbox เข้ามาบอกกันใน Facebook Fanpage ของรายการได้ซุปตาพาฟินนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามกด subscribe ทาง YouTube นะฮะ ช่อง Nueksanook Channel ด้วยครับผม
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกับรายการซุปตาพาฟินได้ใหม่ทุกๆวันเสาร์เวลาบ่ายโมงช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะและช่วงท้ายรายการนะคะเรามีภูมิปัญญาไทยดีๆที่ทรงคุณค่ามาฝากค่ะแต่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาไทยอะไรติดตามด้วยนะคะช่วงท้ายรายการค่ะ
ใช่ วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ